ครับโครงสร้างอำนาจตามแนวชายแดนเมียนมาไทยนะครับ ทหารเมียนมาก็มีอำนาจอยู่แค่บางจุด แต่ว่าบางจุดก็เป็นอำนาจของกองกำลังติดอาวุธชนชาติพันธุ์ บางพื้นที่ก็มีการวางกำลังสลับไขว้กันเลยนะครับระหว่างทหารพม่าก็ดีนะครับกองกำลังชาติพันธุ์เช่นกลุ่มว้าแดงหรือว่ากลุ่ม BGF Border Guard Force ที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์เผ่าต่างๆในบางพื้นที่นะครับเช่นแถวชเวโกโก KK Park แถวเมียวดีเนี่ยเราก็พบเห็นอธิปไตยในรัฐเมียนมาที่มันพร่ามัวเพราะว่ามันมีตัวแสดงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่คุมพื้นที่ นะครับสร้างเขตอิทธิพลที่มันหลากหลายมาก ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยซึ่งตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากแล้วก็อำเภอข้างเคียง ที่อยู่ชายแดนของจังหวัดตากนะครับก็ มีการวางกำลังหลายส่วนเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยง KNU กะเหรี่ยง DKBA กะเหรี่ยง
อืม
BGF ซึ่งเป็น Border Guard Force หรือเป็นกองกำลังพิทักษ์ชายแดนนำโดยหม่องชิตตู่ แล้วมันก็มีความซับซ้อนอีกเพราะว่ากองกำลังพิทักษ์ชายแดนเนี่ย โครงสร้างเนี่ย ก็รวมอยู่ใต้การบังคับบัญชาของกองทัพพม่าแบบหลวมๆเพราะนั้นกลุ่มนี้ก็มีอิสระพอสมควรแต่ก็มี connection ต่อลิงก์กับทางเจ้าหน้าที่รัฐหรือทหารพม่าด้วย
อืม
นะครับ
อืม
เพราะนั้นนี่คือความพิเศษจริงๆของกลุ่มหม่องชิตตู่แล้วกลุ่มนี้แล้วก็กลุ่มอื่นๆด้วยก็มีลักษณะเป็นขุนศึกชายแดนเป็นมาเฟียผู้ทรงอิทธิพลในพื้นที่ ก็ที่ผ่านมาก็มี connection นะครับ มีการพบปะไปมาหาสู่พูดคุยกันกับกลุ่ม นายทุนจีนใช่ไหมครับกลุ่มนักลงทุนจีนจีนขาวโครงการอสังหาริมทรัพย์สร้างเมืองใหม่แล้วก็มีจีนเทาเนี่ยแหละนะครับซึ่งเขาเข้าไปในพื้นที่ชายแดนมันก็มีผลประโยชน์ต่างตอบแทนกันนะครับที่ผ่านมานั่นก็คือจีนเทาต้องการการคุ้มครองความปลอดภัยต้องการสถานที่ในการทำสแกมเมอร์นะครับส่วนทางกองกำลังต่างๆเหล่านี้ก็ต้องการรายได้จัดสรรปันส่วนเพื่อเอามาพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์หรือบำรุงเลี้ยงกำลังพลนะครับมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนะครับในตามชายแดนนะครับ
อ่า อ่า อืม ครับอาจารย์ครับเมื่อก่อนเนี้ยพวกกองกำลังหรือว่าชนกลุ่มต่างๆเหล่านี้เขาจะหารายได้มาสนับสนุนตัวเองด้วยการ ค้ายาเสพติดหรือสิ่งผิดกฎหมายใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนจากส่วนนั้นมากลายเป็นเรื่องของการ ทำ scam center อะไรต่างๆเหล่านี้แล้วปัญหาเหล่านี้ครับอาจารย์คิดว่ากลไกของอาเซียนเนี่ยที่พยายามจะจัดการเรื่องนี้เพราะว่า
อืม
พลเมืองของกลุ่มประเทศอาเซียนทั้งหมดเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเพราะถูกหลอกลวงมาอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยกลไกอาเซียนจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้หรือไม่ครับอาจารย์ครับ
ผมคิดว่าก็ได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ครบถ้วนกระบวนความและสมบูรณ์
โอ้
ที่ผมพูดแบบนี้ก็เพราะว่า อาเซียนเขาก็มีวงคุยวงประชุมมีแพลตฟอร์มว่าด้วยเรื่องการ จัดการกับภัยคุกคามความมั่นคงรูปแบบใหม่ซึ่งรวมถึงเรื่องสแกมเมอร์เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาชญากรรมข้ามชาติต่างๆแล้วก็เรื่องยาเสพติดด้วยนะครับก็ มีการวางแนวทางความร่วมมือนะครับตามกลไกเหล่านี้ระหว่างประเทศต่างๆในอาเซียนเพราะนั้นสปป.ลาวก็ดีเมียนมาประเทศไทยหรือกัมพูชาก็ดีก็ มีการทำความเข้าใจนะครับเรื่องกรอบความร่วมมือเหล่านี้อยู่ อีกเรื่องหนึ่งก็คือในการแก้ปัญหาความไม่สงบในพม่าหลังรัฐประหาร 4 ปีมาแล้ว อาเซียนมีการนะครับบรรจุหลักการ Five Point Consensus คือฉันทามติ 5 ข้อใช่ไหมครับ
ค่ะ
เช่นการยุติการสู้รบ โดยเร็วนะการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมการให้ผู้แทนพิเศษของอาเซียน Special Envoy เนี่ยนะครับเข้าไปนะครับพัฒนาความสัมพันธ์ติดต่อกับ กลุ่มผู้ขัดแย้งต่างๆในเมียนมาอะไรทำนองนี้ มีอยู่ข้อหนึ่งนะครับก็คือข้อความช่วยเหลือทางมนุษยธรรม ซึ่งตรงนี้มันเป็นหนึ่งในหลักการสำคัญ 5 ข้อของอาเซียนอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยนะครับการที่จะเข้าไปช่วยเหลือมนุษยธรรมเนี่ยนะครับมันก็มีความร่วมมือจากทางอาเซียนเนี่ยเข้าไปหนุนส่งแต่ว่าปัญหามันก็คือว่า ในการปฏิบัติที่มันผ่านมาเวลาเข้าใจเรื่องความช่วยเหลือมนุษยธรรมเนี่ยก็จะ เข้าใจหรือเทน้ำหนักไปเรื่องของผู้หนีภัยจากการสู้รบใช่ไหมครับหรือว่าการ
ครับ
ทำระเบียงมนุษยธรรมจากทางประเทศไทยเนี่ยเพื่อให้เกิดสันติภาพแล้วก็เอา ขนสินค้าบริการเนี่ยที่เข้าไปเยียวยา ฟื้นฟูผู้ที่บาดเจ็บหรือประสบภัยจากการสู้รบมันจะน้ำหนักจะเทไปทางนั้นแต่ว่าไม่ได้ไปเทในเรื่องของความช่วยเหลือมนุษยธรรมที่สัมพันธ์กับเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างชัดเจนนักอ่ะดังนั้นตรงนี้อาเซียนจะต้องมาจูนมาปรับตรงนี้เพิ่มขึ้นไปในกระบวนการหน่อยนะครับว่าใน Five Point Consensus ถ้าหากจะแก้ไขสถานการณ์ในพม่าเนี่ยนะครับไอ้เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับมันจะ match กับเรื่องของความช่วยเหลือมนุษยธรรมนะครับในลักษณะไหนอย่างไงตรงนี้ต้องจูนกันอีกพอสมควรนะครับ
อืม
อืม
อาจารย์ครับมีคุณผู้ฟังของเรานะครับคุณเซโกะชาแมนถามมาว่าถ้าเกิดว่า กลุ่มเนี้ยที่หนีมาจากสีหนุวิลไปอยู่ที่ชเวโกโกแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาจัดการออกจากชเวโกโกได้เนี่ย อาจารย์คิดว่าพวกนี้จะไปไหนต่อครับถ้าไม่เลิกจะไปตั้งถิ่นฐานที่ไหนต่อในการทำแบบเนี้ยครับ
โอ้ครับคำถามก็น่าสนใจนะครับผมว่าเขาก็โยกกันไปมาเพราะว่าเขามีเครือข่ายขนาดยักษ์เลยในตะเข็บชายแดนของรัฐต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถ้า ในจเวโกโกนะครับเขาถูกกดดันปราบปรามอย่างต่อเนื่อง การตัดสามสิ่งจากทางประเทศไทยเนี่ยเช่นกระแสไฟฟ้าก็ยัง on process ต่อแล้ว กลุ่มกองกำลังติดอาวุธเนี่ยนะครับ ที่เราก็รู้กันดีนะครับว่าก็มี connection กับทางจีนเทาแต่ว่าก็ปรับกลยุทธ์ใหม่ หันมาเป็นการจับจีนเทาซะเองลอยแพจีนเทา <laughs> นะครับเพื่อทำให้ภาพลักษณ์ดูดีขึ้นหรือว่า ทำให้ฝ่ายไทยหรือจีนเนี่ยอาจจะละมุนละม่อมหรือมองกลุ่มเหล่านี้ในแง่บวกมากขึ้นอะไรทำนองเนี่ยนะครับมันก็ทำให้จีนเทาเนี่ยอยู่ยากใช่ไหมครับอยู่ยากแล้วจะไปไหนต่อเนี่ยอ่ะก็มาที่ปอยเปตอรัญญประเทศเลย นะครับเพราะว่าตรงนี้มันมีentertainment complex มีโครงสร้างบ่อนพนันแล้วก็มีการประกอบกิจกรรมของแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ด้วยนะครับเขาก็มีเครือข่ายเขาก็จำเข้ามาทางนี้แต่ว่าถ้าทางรัฐบาลไทยตัด3สิ่งไปอีก หรือว่ามีการกดดันจากรัฐบาลพนมเปญในกรอบของอาเซียนเพิ่มเติมในการปราบปรามพวกจีนเทาเขาก็อยู่ลำบากอีกใช่ไหมครับ มาวันนี้เอาเช็คไปฝั่งเดิมอีกทีหนึ่งก็คือฝั่งของเมียนมา
ฮะ
ก่อนหน้าที่ทางไทยจะตัด3สิ่งก็มีข่าวออกมาอย่างชัดเจนนะครับว่า จีนเทาเขาก็อยู่ที่ชเวโกโกเคเคปางแต่เขาก็ย้ายฐานก็ไปอยู่ที่พญาตองซูตรงข้ามสังขบุรีกาญจนบุรีมากขึ้นแต่พอเราไปตัด
อืม
พวกกระแสไฟฟ้าเนี่ยตรงพญาตองซูอีกจีนเทาก็อยู่ลำบากอีกแต่เขาก็ปรับกลยุทธ์ที่น่าสนใจคือกลยุทธ์ผ่าเป็นเซลล์ย่อยแล้วก็ใช้ยุทธวิธีแบบดาวกระจายนะครับ
อือหือ
เดี๋ยวผมบอกทางรายการสั้นๆนิดนึงก็คือว่า
อ่า
เขาก็ปรับกลยุทธ์ว่าแทนที่เขาจะ มีเจ้าหน้าที่แก๊งคอเนี่ย จำนวนหลายท่านเนี่ยไปอยู่ในตึกตึกหนึ่งนะครับแล้วใช้ไฟที่สังเกตได้ง่ายคือใช้ไฟเยอะนะครับเขาก็ปรับเป็นนะครับออกจากพญาตองซูสัก 10-20 กิโลเมตรไปแทรกอยู่ตามอาคารขนาดเล็กของหมู่บ้านต่างๆนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็มีปริมาณลดน้อยลงแต่ว่ากระจายตัวไป
อืม
นะครับก็ทำให้การใช้ไฟของเขาเนี่ย หรืออินเทอร์เน็ตเนี่ยมันแนบเนียนมากไม่ได้ผิดสังเกตอะไรเขาก็อยู่ได้นะครับประมาณนี้
เหมือนชาวบ้านปกติทั่วไป อืม เนี่ยนะ
โอ้โห
ชอบที่อาจารย์บอกว่าต้องปราบปรามอย่างต่อเนื่อง
ก็
นะแล้วก็สุดท้ายมันเป็นกลุ่มก้อนของคนกลุ่มเดียวกันแล้วก็มีไทยนะคะเป็นเป้าหมายสำคัญรวมไปถึงหลายๆประเทศด้วยที่กำลังดำเนินการหลอกลวงอยู่เนี่ยนะคะอาจารย์คะถามเพิ่มเติมนะคะอาจารย์มองว่าการที่
อืม อืม ครับ
เราเข้าไปปราบปรามในครั้งนี้นะคะแล้วก็มีเรื่องของการตัดสัญญาณตัดไฟเท่าที่ทำอยู่เนี่ยมันจะพอช่วยได้มากน้อยแค่ไหนคะแล้วถ้าหากว่าหลังจากนี้เนี่ยการปราบปรามอย่างต่อเนื่องสำหรับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เข้าไปแทรกซึมในประชาชนหรือว่าชีวิตความเป็นอยู่ปกติทั่วไปอาจารย์มองว่ามันจะไปตามเก็บตามกวาดล้าง พอเป็นไปได้ไหมคะ กลยุทธ์ดาวกระจายนี้
อืม
มันก็ต้องอาศัยระยะเวลาแล้วก็ความอดทนความตั้งใจจริงๆนะครับ
ค่ะ
ที่เราดำเนินการเนี่ยมันก็ได้ผลในระดับหนึ่งแต่ว่าการ
อืม
ปราบระยะยาวหรือแม้กระทั่งระดับถอนรากถอนโคนเนี่ยคงยังไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับมันต้อง
อืม
ใช้ความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายก็ยกตัวอย่างเช่น ที่เขาทำเป็นดาวกระจายมากขึ้นเนี่ยมันก็แสดงว่า ประเทศไทยก็ยังต้องรักษาความสัมพันธ์กับกองกำลังติดอาวุธชนชาติพันธุ์อีกหลายกลุ่มที่อยู่ในฝั่งนู้นเพราะว่าไทยไม่สามารถจะยกกำลังเข้าไปปราบได้เพราะว่ามันเป็นเขตอธิปไตยของเมียนมาก็ต้องอาศัยกอง
ค่ะ
อ่า
กำลังที่อยู่ในฝั่งนู้นใช่ไหมครับ BGF DKBA ต่างๆเนี่ยซึ่งกลุ่มเหล่านี้ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าสัมพันธ์กับพวกจีนเทาแต่ว่าถ้าเขาปรับพฤติกรรมในการจะจับจีนเทาเนี่ยเราก็ต้องติดต่อกับกลุ่มเหล่านี้อยู่ใช่ไหมครับ
อืม
ก็ต้องอยู่ที่กลุ่มเหล่านี้ว่าไอ้ดาวกระจายตึกต่างๆแยกย่อยเนี่ยมันอยู่ในเขตอิทธิพลหรือความควบคุมของกลุ่มไหนบ้างที่เป็นกลุ่มกองกำลังพื้นเมืองชาติพันธุ์นะครับที่เขาสามารถจะยกกำลังเข้าไปจับกลุ่มจีนเทาได้อะถ้าเขาคิดจะร่วมมืออย่างจริงจัง
อืม
ตรงนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจแต่ว่าถ้าเราย้อนกลับมาดูตัวเราเองคือทางประเทศไทยก็ยังมีอะไรต้องทำอีกมากพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูประบบราชการเพื่อให้มีเจ้าหน้าที่เราบังคับใช้กฎหมายนะครับจับกุมผู้กระทำความผิดเนี่ยอย่างจริงจังนะครับไอ้โครงข่ายอุปถัมภ์ตามแนวชายแดนเนี่ยซึ่งมันเป็น
ค่ะ อืม
อืม
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วๆไปเจ้าหน้าที่รับสวยแล้วก็ทำให้พวกผิดกฎหมายเนี่ยเดินงานได้สะดวกนะครับปลอดภัยจากการ
อืม อืม
ตรวจจับของเจ้าหน้าที่เนี่ยตรงเนี้ยเราก็ต้องนะครับปฏิรูปขึ้นมามันไม่ได้เกิดขึ้นกับไทยอย่างเดียวมันเกิดขึ้นกับเมียนมากับหลายประเทศในอาเซียนแล้วก็รอบโลกด้วยนะครับอันนี้เราก็ต้องปรับปรุงอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม ครับ ครับ ครับ
อีกเรื่องนึงผมคิดว่า บางเรื่องเราต้องหาเจ้าภาพที่ชัดเจน
ค่ะ
ในการจัดการ
<laughs> ก็ไม่มีใครเป็นเจ้าภาพที่ชัดเจนอาจารย์ครับเนี่ยมีคุณณัฐวราบอกว่าเนี่ยไปตัดไฟเขาก็ใช้โซลาร์เซลล์แต่ว่าถ้าตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาลำบากมากยิ่งขึ้นอาจารย์ครับจากการที่ผมในตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงรายแล้วก็ได้คุยกับผู้คนในท้องถิ่นเนี่ยนะครับเขาก็เหมือนมีความกังวลเหมือนกันที่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าคนอิสราเอลเนี่ยมาตั้งรกรากอยู่ที่อำเภอปายกันอย่างมากมายมหาศาลเขาบอกว่ามีอยู่กันอย่างถาวรเนี่ยประมาณ 3,000 กว่ารายและมีการสร้างศาสนสถานที่ใช้สำหรับทำการทางประกอบศาสนกิจแล้วก็เรื่องของ ธุรกิจอะไรต่างๆที่รองรับคนอิสราเอลแล้วก็บอกมีคนที่ คนอิสราเอลที่เดินทางเข้าออกที่อำเภอที่เมืองปายเนี่ยนะครับ ถึงประมาณ30,000กว่าคนเลยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเข้าออกเข้าออกอันเนี้ยมันจะกลายเป็นปัญหาที่ จะมาลุกลามหรือว่ามาลุกลามอะไรไปใหญ่โตไหมครับเพราะว่าทางการของไทยเราก็ยังไม่ได้มีการชี้แจงกับประชาชนในท้องถิ่นว่าเรื่องนี้มันคืออะไรเนี่ยมันเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับผมก็คิดว่าปายเนี่ยเป็นเมืองที่เป็นสวรรค์สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่แล้วนะครับแล้ว การที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าออกได้ง่ายสะดวกแล้วก็ไปสถาปนานะครับเครือข่ายความสัมพันธ์ connection อะไรต่างๆจนทำให้กลายเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลขึ้นมาในพื้นที่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องแก้ไขอย่างจริงจังเลยจริงๆแล้วก็เป็นบางชนชาตินะครับที่มีนิสัยเฉพาะ เรื่องชนชาติอิสราเอลเนี่ยตรงนี้ก็มาเป็นปัญหาสำคัญที่กระทบต่อสภาวะจิตใจหรือความปลอดภัยโดยรวมของพี่น้องพื้นเมือง ในอำเภอปายนะครับ ผมว่าปัญหาสำคัญมันเป็นอย่างนี้ครับหนึ่งก็คือนักท่องเที่ยวมาเยอะล้นเหลือเกินไปแล้วก็มีโอกาสในการปักหลักระยะยาว แล้วเจ้าหน้าที่ หน่วยความมั่นคงที่อยู่ในอำเภอปายเนี่ยนะครับมันมีไม่พอนะครับเมื่อเทียบกับปริมาณนักท่องเที่ยวเนี่ยเจ้าหน้าที่แม้กระทั่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็มีไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่นะครับมัน
อืมค่ะ
วันนั้นการแก้ปัญหาก็คือควรจะต้องตั้งศูนย์เฉพาะกิจ
อืม
เป็นศูนย์เฉพาะกิจหรือกรรมการเฉพาะกิจเพื่อแก้ปัญหาเนี่ยเรื่องของคนอิสราเอล
ค่ะ
หรือคนต่างชาติเนี่ยที่ทำตัวเป็นมาเฟียหรือว่ากดดันราษฎรคนไทยเนี่ยนะครับต้องตั้ง
อืม เดี๋ยวก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะ